353
พระนครเมคา 208
เมคา 208 เป็น
พร้อม 129 ว.4 ร่วม
พร้อมเมคา 129 ว.4 ร่วม พระนคร 1353 บูรณะ 25 เป็น บูรณะ 25106 เลิก 10 รอป8จัดส่งทางระบบพระนคร 353 ป่าละ 18 เป็น
สวัสดีครับ นี่คือเสียงของ Senhaix นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือเรียกอีกชื่อว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ โอ้ เสียงดี ส่งไกล
จากปลัด 1718 jatirutj ที่แรกสามแยกพระแดงหน้าบริษัทกิฟฟารีน บาดเจ็บหนึ่งราย เทว40 นำส่งที่นครราชบูรณะ พระนคร 1354
โอ้ นะครับ เสียงดี รับชัดนะครับ ตัวนี้ อ้าว นะครับ นี่ครับ สวยงามพอดีมือนะครับ ตัวนี้ นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องแรงๆ ส่งไกลๆ นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เสียงดีนะครับ ส่งไกลรับชัดนะครับ รับชัดแม้ในที่อับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องใหม่นะครับ อยากได้แรงๆ ไกลๆ นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ